ไม่เห็นใครวะพี่ หรือว่าบนเนินแบบยิงปุ๊บปุ๊บปุ๊บไอ้ปืนใหม่อะสไนเคาะใหม่อะ
ปัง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 
โอ๊ยไอ้ซ้ายว่ะพี่
ปัง
โอ้ยเยี่ยแรง
ปัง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 
เลย
ออกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัดๆ
เห็นอีกแล้วพี่เห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้วพี่
ปัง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  ปัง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 
ไม่ขนามือพี่เลย
แล้ว
<laughs> ทีหลังขอเก่งกว่านี้หน่อยนะ <laughs>
ผมบอกพี่แล้ว ผมบอกพี่แล้ว คือผมรู้ทันทีว่ามันใช้เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะผมดูจากมันยิงล่อเราโอ้โห
แหมมันจะหอมฉุย
เดินอย่างนี้พี่ว่าไง โง่ดีวะ
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะ
โอ้แฮก เห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้วพี่เห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้วขับรถชนแม่งเลย เห็นอีกแล้ว อ้าวโง่พี่ดูความโง่รถมาถังมันไม่รู้เรื่องเลยพี่
อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนักขยี้ขยี้
อ้าวตาย
มีอีกไหมไอ้งามไส้
สวยๆเลยนั่งดูเล่นก็เพลินดูโปรทำโชว์ฟังก์ชัน
ปังปัง
โอ้โห
ปัง ปัง
ต้นไม้ต้นไม้เฮ้ยเบาเบาต้นไม้
ปัง
ออกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัดๆ
เอ้ยไอ้นั่นเหมือนรู้ว่ะผีเห็นผีวะทำไมมันหนีวะพี่ น่าจะผีเห็นผี น่าจะผีเห็นผี เห็นอีกแล้ว เออพี่ดู มึงไม่ยิงกัน
ปัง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 
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ปัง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 
พูดกี่ครั้งแล้วอารมณ์ตอนนี้ใครก็หยุดข้าไม่ได้ทั้งนั้น
แฮกเกอร์ โยโบแฮกเกอร์โบ แฮกเกอร์
ปังปังปัง
แหมมันจังหอมฉุย
โอ้โห แฮกเกอร์
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
Hello Welcome to
Nice, nice, nice motherfucker hacker.
What the fuck hacker What the fuck hacker What the fuck hacker
Iya kan? Report, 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 report.
Report จริงไหวปะวะ ทำไมมันวับวับพี่ เฮ้ยมันเห็นอีกแล้วพี่ สงสัยยังเลือกฟังก์ชันเหรอพี่ กูว่ามันเปิดเต็มระบบรอบเดียวพี่ โอ้โหโอ้โหมันเล็งเป้ารอเลย เฮ้ยแฮกเกอร์ โยโบ โน โน ก็ใช่ไงมันเปิดแล้วไงพี่มันเปิดแล้วไงโอ้ย
น้องรอพี่แป๊บนิดเดียว
เป็นไงแฮกเกอร์
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
โอ้โหมัน ยิงพี่อาร์ตโคตรคุยเลย
ปัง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  ปัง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 
<laughs> เด็กๆไปน้อง